เนาะข้ามไปเลยนะครับอันนี้คือเพราะว่าเพลงนี้คือ คือผมก็ไม่ได้คือไม่ได้หวังอะไรไม่ได้อยากได้ไม่อะไรคืออยากอยากทำให้ทุกคนได้ฟังนะอยากทำให้ได้ฟัง นะครับเป็นทำมา ผมก็ไป cover เล่นๆเนี่ยนะกับเพื่อนนะครับ จ่ายเขาพันห้า นะครับแล้วก็ นั่นแหละ นะครับก็ตามนั้นเนาะ ไม่ได้ลงคลิปแม่ถ้าถ้าลงคลิปได้อยู่ครับไม่ได้ถ้าลงคลิปได้อยู่เดือนละหมื่นสองหมื่นได้อยู่ครับอันนี้พูดตรงเลย คือเมื่อแรกคือมันก็พอจ่ายค่ามันก็จ่ายค่ารถได้อะ ค่ารถคันหนึ่งอะผมจ่ายได้แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟในบ้านก็โอเคนะครับ นะครับแต่ว่าไม่ค่อยลงคลิปไง อ่ะต่อไปเป็นถั่วกรอบแก้วนะครับ เป็นถั่วกรอบแก้ว ใครสนใจไอ้ถั่วนี่อร่อยนะผมกินมาหลายหลายครั้งละ เพลินดี เนาะ อนุญาตข้ามเลยแม่คลิปนี้อนุญาตข้ามเลยเนาะคลิปยาฟอร์เมอร์เนี่ยข้ามเลยคุณยังไม่ต้องไม่ต้องดู มันเสียเวลานะครับ นี่เหมือนกัน น่าจะเหมือนละ เมื่อเหลือสองชิ้น มะขาม สามรสกินเลย อ่ะ เหลือสองอย่างนะครับ ลูกอมกะทิ ลูกอมกะทินะครับ ลูกอมกะทิใครสนใจก็กินมาสั่งมาได้เลย มานี่ติดฟัน ลูกลูกอมกะทิ เออครับ ผม เอออันนั้นนะ อันนี้อะไรนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะกิน อันนี้อร่อยนะครับมันผมชอบมันหวานไง มันหวานแบบหอมเลยหอมแบบหวานหวานหวานอ่ะลูกอมกะทิเงี้ยเขาก็หวานกะทิเนาะ นี่อร่อยนะครับอันนี้หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีทุกอย่างคือหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับ อ่าต่อไปใส่ใส่ใส่อะไรเนี่ยใส่กับแก้มอ่ะ ถั่ว ถั่วมาอะไรวะ ถั่วอะไรวะเนี่ย ถั่วปากอ้า อ่ะถั่วปากอ้าครับ สำเนียงอีสานผู้อย่างแต่ อ๋อขอบคุณครับแม่ ล้อเล่นน้ำมันนะแม่ นี่ถั่วถั่วปากอ้านะครับ กับแก้มบางทีคือเบียร์พวกนี้ เมื่อจะช่วยลูกๆครับเพื่อนจะได้ ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวทำเพลงให้แม่ฟังเยอะๆนะครับ นะครับน้อยมีโอกาสได้ทำของเราจะทำให้แบบได้ฟังเพลงใหม่บ่อยๆนะครับ นะครับตามที่ทุกคนอยากขอแต่ทั้งท่านนะคือ ถ้าถ้าดูต้นเพลงของเพลงนะครับต้นเพลงเดี๋ยวนี้มันแพงนะครับถ้าสมมติว่าผมจะให้ มันมีเลเกตนะครับผมนะครับเนาะแต่ ถ้าเป็นครูก็แพงหน่อย อย่าต่างก็ห้าหกหมื่นอ่ะไปถ้าแบบครูที่ชื่อเสียงไม่ชื่อเสียงอ่ะ ถ้า คนทั่วไปแบบ ที่ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันก็เก่งเยอะแยะนะคนครับ นั่นแหละนะเนาะถ้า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 ต้นทุนต้นทุนน้อยก็อาจจะปล่อยทีหน่อย เอาต้นทุนมากผมก็จะปล่อยแบบห่างเยอะหน่อยนะครับเนาะ เฉพาะในพ่อแม่ด้วยนะนี่ ใช่ใช่ใช่ครับ เทอือดูโฆษณาเหมือนเดิมได้เลยนะครับแม่ โอเคนะแล้วก็ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็หมดละนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขายประมาณนี้เนาะใครสนใจนะครับสนใจสั่งก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อในเพจได้เลย นะครับวันนี้ผมใส่ ผมใส่หูฟังนี้โอเคไหมเสียงชัดไหม เสียงชัดใช่ไหมครับ คือผมซื้อมานานแล้วเนี่ยซื้อมาเหมือนตอนนั้นซื้อมาตอนไหนนะ เหมือนเหมือนแม่แม่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้นี่แหละนะแม่แม่คนไหนนะเป็นสปอนเซอร์ ผมจำไม่ได้ครับ ขนมมีกี่อย่างครับมีหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าอย่างแล้วแม่ เออสิบ สิบสี่อย่าง นะ มีอะไร เผือกกรอบลืม ลืมเผือกกรอบครับ มีเผือกกรอบนะครับเผือกกรอบสิบห้าอย่างครับอย่าง มีสิบห้าอย่างนะครับ โอเคเนาะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อในเพจได้นะครับทักเข้าไปในเพจได้นะครับแม่ขอบคุณแม่ทุกคนนะครับที่ร่วมกันที่ ช่วยอุดหนุนนะครับสินค้าทุกๆอย่างเลยนะครับเนาะทุกๆทุกอย่างเลย นะครับเนาะ สั่งขนมสั่งถุงในเพจโอ้สั่งทานทานครับทานสั่งเลยคือมันไม่มีแค่นี้ครับมีเยอะนะครับผม นะครับสั่งทานสั่งได้เลยครับสั่งอะไรกี่ถุงสั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวบอกนะครับพอดีผมก็ถามคนที่ทำได้ไงนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำด้วยนะครับ ฟังเพลงไม่ได้ค่า ไม่รู้ไม่รู้ อเมริกาชาติดีครับสวัสดีครับแม่ สิบห้าอย่างนะครับอย่างคนละถุงละร้อยนะครับผม อ๋อไม้เศษแตกใช่ไหม ทำไมเศษแตกน่าจะเป็นเพราะว่า มัน โลกต้นไหนเนี่ย โอเคไหมครับ โอเคไหม เสียงฮัลโหล เสียงแตกอยู่ไหมครับ คือผมเข้ามาดูนี้ไม่ได้ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ มันเป็นอะไรเนี่ยมันผมดูไม่ได้อะ เนี่ย สอบไปแล้วครับเมื่อกี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอให้ใครดูเลยขอบคุณครับ นะครับก็ ชื่อว่าอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง สั่งสาส่งสาม ส่งสามที่ ผมแม่ถ้าส่งสามที่นี่ขอค่าส่งด้วยได้ไหม เพราะถ้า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 ไม่ส่ง เพราะว่าเอาจริงเอ่อ เนาะ ถ้าถ้าสมมติว่าส่งแบบเรือถ้าซื้อสามอย่างเนี่ยโอเค ส่งค่าส่งที่เดียวพอถ้าถ้าถ้าสามที่ขอขอ มันก็จะส่งตามที่อะเนาะแม่เนาะโอเคไหมครับ เนาะ กินเยอะ เยอะไปละ มันต้องหวานเลย คือไอ้อันเนี้ยไม่กล้ากัดเวลากัดแล้วมันติดฟัน เออเข้าใจไม่เข้าใจ อ๋อ เข้าใจผิดโทษที ส่งส่งส่งสามที่โอโรสลิรวมกันได้ปะครับโอเคโอโรสลิรวมกันได้แม่ โอโรสลิรวมกันได้ผมเข้าใจผิดครับโทษทีครับ เข้าใจผิดนะครับ สวัสดีสามร้อยสิบเอ็ดคนนะครับ สุสิบทูสุที่รายการขอบคุณครับ ขอให้ใครดีๆขอบคุณครับแม่ อ่าใครแล้วก็มี เจอ่าพวกคีย์พวกนี้น่าจะมีอยู่เนาะไม่เอามาไม่เอามาโชว์ละไม่ไม่น่าจะมีอยู่นะครับ ถุงเดียวก็ก็เสียกันไหม ผมเข้าใจผิดนะเมื่อกี้ ใครซื้ออะไรถุงก็สามารถโอนค่าโอนสลิปรวมกันได้เลยนะครับ ซื้อสามถุงก็โอนสลิปรวมกันได้เลยนะครับมันจะได้นั่นไงมันจะได้ไม่เปลืองจำนวนค้างต่อในการโอนด้วยนะครับ เนาะ โอนสามถุงค่ะขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับ สั่งที่เพจได้เลยครับ เข้าไปสั่งที่เพจนี้กำลังไลฟ์ได้เลยนะครับ โครกสั่งได้ไหมโครกเหรอ <coughs> โครกน่าจะมี เออไม่แน่ใจแม่ผมไม่ได้ติดต่อกับร้านแล้วไงนะครับพอมันช่วงนี้มันเริ่มหายแล้วผมก็เลยไม่ได้ติดต่อกับร้านแล้วนะใครสนใจสั่งไปสั่งซื้อที่ร้านได้เลยนะแม่ ที่ร้านแม่ตากอะหรือว่ายังไงดูเดี๋ยวผมจะไปถามให้ก่อนเนาะ ว่ายังไงนะครับมีหรือเปล่า เพราะว่าทีนี้มันสั่งมาทีละใบนานๆทีใบหนึ่งสองใบอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันก็นั่นแหละเจ้าของร้านไม่รู้ว่าเขาจะนี่หรือเปล่า คือเขาจะของเขานะเขาจะขายทีละเยอะๆไงครับ นะครับ สั่งไม่เป็น ไม่ทักเข้าไปในเพจนะครับทักไปได้เลย ครับทักในเพจ ทักในเพจสั่งซื้อได้นะครับ <coughs> นะครับ ที่จะไม่ได้ไปนะครับอ๋อโอเคขอบคุณครับผมครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับไม่ได้ไปเข้าใจครับคนเรามันก็มีหน้าที่การงานเนาะนะครับมันก็ ไปไม่ไปนะก็นั่นแหละเข้าใจครับเข้าใจ นะครับ กำลังใจก็พอแล้วนะครับเนาะไม่ต้องหลัก <coughs> นะครับแล้วช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเนาะ เข้าใจอยู่นะครับ ก็ นั่นแหละ <coughs> กินข้าวเย็นแล้วครับสามถุงขอบคุณครับแม่ซื้อปลา สั่งปัก สับปลากรอบสองถุงขอบคุณครับจบแล้วแม่สั่งขอบคุณครับแม่ ยี่สิบห้าเจอกันครับใช่ เจอกัน เมื่อวานนี้ ที่เบลปวดหลังนิดนึง แม่สั่งสี่ถุงขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลเนาะ ที่นี่นี่ฟ้าครึ้มมาแล้วนะเดี๋ยวฝนน่าจะตกแล้วนะดูดูโซนก็จะตกแล้ว นะครับ <coughs> เนี่ย เมื่อ เดี๋ยวจบแล้วจะสั่งขอบคุณครับอืม วันที่ยี่สิบห้าเจอกันครับแม่ <coughs> ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับเนาะ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะครับ <coughs> สั่งในเพจ เดี๋ยวสั่งในเพจขอบคุณครับ กำลังมาขายอะไรบ้างอ๋อขายหลายอย่างเลยครับแม่ <laughs> ข้างหลังนี้เลยครับ <laughs> ไม่เข้าไปดูในเพจเนาะไม่เข้าไปดูในเพจนะครับเดี๋ยวผมโพสต์รูปภาพอีกทีนึงนะครับมีขายอะไรบ้างนะครับเนาะอันนี้คือไลฟ์สดไลฟ์สดคุยกันนะครับให้ให้ได้คุยกับแม่ๆก็พอนะครับพอสินค้าจริงก็มีซื้อตามรูปภาพเลยนะครับแม่เนาะ นะครับ เดี๋ยวแม่เข้าไปสั่งลูกครับผม ขอบคุณครับแม่ รีบมาเจอกันนะครับได้เลยครับ สระบุรีเคยหน้างานไหมเออเดี๋ยวอืม น่าสนใจนะ ขอพิจารณาดูก่อน นะ ตอนนี้ขอดู ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วค่อยค่อยสั่งกันได้ไหมนะจริงๆผมไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละคือมาไลฟ์สด นี่เฉยว่าของมาแล้วนะครับเนาะมันก็ใช้การรอการผลิตนิดนึงนะครับ คือเอาแบบนี้ใครคือใครใครกินหมดแล้วสั่งใหม่ได้เลยนะครับใครสั่งคือแบบสั่งได้ตลอดอะ ใครกินหมดอะคือสั่งได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องรอให้ผมไลฟ์สดหรอกนะครับคือสั่งในเพจได้เลย นะครับกินหมดคือสั่งในเพจได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ผมไลฟ์สดไว้น้องบางทีแต่ถ้าผมว่างวันก็จะไลฟ์สดให้ให้นานนานทีนะฮะไข่ของขนมนะครับเนาะแต่ถ้าใครกินแล้วชอบแบบถ้าชอบจริงๆอะนะ นะครับเนาะคือแบบซื้อเราไปกินนะครับถ้าไม่ไม่ถ้าไม่กินไม่ต้องซื้อแม่นะครับถ้าไม่กินไม่ต้องซื้อหรอกนะครับนะครับ เนาะ นะครับผมไม่อยากไม่อยากยัดเยียด <laughs> เยี่ยซื้อนะ ซื้อในสิ่งที่เราชอบแหละนะซื้อที่เราชอบกินนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าทุกทุกอย่างเลยนะฮะที่ผมทำนะครับเนาะ นะครับเข้าใจว่าเพราะว่า <coughs> นะครับเข้าใจคืออยากอยากอยากเข้าใจคืออยากสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแต่ว่าก็ทุกการที่ให้มาแล้วก็อันนั้นก็สนับสนุนเหมือนกันนะครับเนาะนะแต่ว่า ก็เลยแบบก็เลยรู้สึกว่าถ้าให้มาอะไรก็มันก็เนี่ยอย่างนี้ก็ถ้าขายของก็ได้มาอะไร อ่าถ้าสมมติผมขายของเนี่ยผมก็แม่ก็ได้สินค้าไปอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน สนับสนุนก็เหมือนกันให้มันอะไรนี่แหละนะครับนะก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวแม่เข้าไปสั่งครับได้ แม่ค่อยเข้าไปสั่งได้เลยครับผม <coughs> อะไรทุกอย่างขอบคุณนะครับ แล้วส่วนว่าแล้วแล้วใครสนใจน้ำหอมนะครับก็สามารถไปไปซื้อที่พี่พงษ์พิพันธ์ได้นะครับเนาะพี่พงษ์พิพันธ์เนี่ยไปซื้อได้นะครับ นะไปเข้าไปสั่งซื้อใช้น้ำหอมพี่พงษ์พิพันธ์ได้นะครับผมเนาะคือผมเป็นคนที่ อะไรที่ผมช่วยเพื่อนพี่น้องได้ผมก็ก็เต็มใจนะครับเนาะผมไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับเนาะผมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนอิจฉาไม่ได้เป็นคนที่แบบ อาจจะอยู่ร่วมกันแต่ว่าแบบเฮ้ยคนนั้นดีกว่าหรือว่าเราอิจฉาเขาเพราะว่าไม่ใช่นะครับเนาะคนเรามันไม่เหมือนกันนะดังนั้นผมก็อะไรที่ผมช่วยอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ผมก็จะช่วยเต็มที่นะครับเนาะ นะครับ นะครับซึ่งมันก็มีเยอะนะครับคนคนเรามันขี้อิจฉากันเยอะนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่นิสัยผมไง <coughs> นะครับ นะครับ ถ้าคนเราเห็นเขาเขาดีกว่าเราอย่างเงี้ย มันเราคือเราก็ผมว่าผมภูมิใจภูมิใจกับสิ่งที่ผมมีคือสิ่งที่กับสิ่งที่เราเราคือ คิดในคิดในทางที่ดีคือโอเคเขาเขาเก่งกว่าเราหรือว่าเขาอันนี้กว่าเรา มันก็ไม่แปลกที่เขาจะมีคนสนับสนุนเยอะแล้วคนนี้กับเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเนาะคือเรามาอยู่ตรงนี้มันก็ดีแค่ไหนแล้วนะคือผมคิดอย่างนี้นะครับเนาะ <coughs> นะครับ อันนี้ฝากไว้หลายๆคนที่ที่คิดว่ากำลังอิจฉาคนที่ ดีกว่าเรานะครับเนาะถ้าคนที่คนที่ดีกว่าเราแสดงว่าเขาเก่งกว่าเราหรือว่าเขาพยายามมากกว่าเราไง เขาถึงแบบได้ได้ดีกว่าเรานะครับ นะครับแต่ว่าเราเราเราก็ภูมิใจแล้วเราทำในเท่าที่เราทำได้อะคือเราก็มันก็โอเค นะครับ <coughs> โอเคนะครับเนาะยังไงก็สั่งซื้อกันได้นะครับเนาะ แต่ว่าคือผมคือผมเป็นคนที่แบบ คือผมเป็นคนที่สังเกตดูผมจะไม่ใช่แบบ ผมเป็นคนที่ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร อืม เกรงใจนะผมเป็นคนขี้เกรงใจคือแบบถ้าสมมติว่าคือ บางทีถ้าสมมติว่าเขาไม่ไม่ช่วยของอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่ช่วยมาส่งมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้าพูดให้เขานะคือบางทีเราก็ให้เกียรติเขาว่าคือเหมือนว่าบางทีเขาอาจจะโอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเขาแบบให้เราช่วยเนี่ยอันนี้ก็ผมก็เต็มใจเต็มที่นะเนาะแต่บางทีถ้าสมมติว่าเราเขาไม่ได้เอ่ยชื่อให้เราทำเนี่ยถ้าเราไปทำมันก็หาว่าเราเสือกหรือเปล่าแบบนี้ครับคือผมก็คิดนะไม่ใช่ว่าคิดบางอย่างนะครับแต่ว่าอะไรที่เขาให้เราช่วยถ้าถ้าเขาให้เราทำผมก็เต็มที่ผมก็ช่วยช่วยเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะผมก็ก็เต็มใจนะครับ เต็มใจเนาะนะครับ นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร แม่จะให้ของขวัญปริญญาลูกชายเงินสดสองหมื่นโอ้ขอบคุณครับแม่ <laughs> แค่ไปแล้วนะเนี่ยแม่นะเนี่ย <laughs> จำชื่อแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะครับวันที่ที่จะมีส่งวันนะครับวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้ากับยี่สิบนะครับ <coughs> สิบเก้าคือซ้อม ซ้อมรับปริญญาแบบซ้อมจริงยี่สิบคือรับจริง เอาวันนี้ใครจะไปสิบเก้ากับยี่สิบก็ได้นะครับแต่ว่าที่ยี่สิบน่าจะเยอะนะครับ วันที่ยี่สิบน่าจะเยอะอยู่ เนาะ <coughs> เอาที่สะดวกนะครับไปวันไหนนะครับ นะครับ ใช่ครับไม่ <laughs> ครับผม <coughs> น่าสูเถอะครับผม ซึ่งผมผมเห็นมาไง <coughs> ผมเห็นมันผมมี เห็นหลายๆอย่างอะนะ ว่ามันไม่ใช่หรอกนะครับเนาะ มันไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่ที่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ใช่แบบผมไม่ใช่ว่าผมแบบ <coughs> พูดแบบลอยๆนะ คือทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ผ่านมาหมดแล้วไง ผมก็เจอหมดแล้วแหละนะครับ มันมีในรูปแบบเนี่ย ผมก็แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ใช้นะ <coughs> ก็มีพี่ๆหลายคนนะที่ที่ขายของนะครับเนาะก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ นะครับ นะครับ ขออย่างเดียวคือ เอฟ ซี ผมอย่าอย่าไป อย่าไป ทำนิสัยไม่น่ารักกับคนอื่นนะครับเนาะไม่ชอบก็คือไม่ต้องไม่ต้องพูดนะครับไม่ชอบคือไม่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 แสดงความคิดทางนั้นนะครับเนาะถ้าสมมติเราแสดงความคิดเห็นนี่มันก็กลายเป็นว่า ก็อย่างที่บอกนะปลาไตตัวนี้มันเน่าทั้งเน่าทั้งห้องอ่ะ <coughs> ยังเหมือนกันนะครับถ้าเรา อ่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งไปต่อว่าเขาอย่างเงี้ยผมว่า เอฟ ซี นาคนนี้นะแต่ถ้าผมว่า เอฟ ซี นาคือทุกคนนะนะครับมันก็เหมารวมหมดแหละนะครับ เนาะ นะครับแต่เชื่อว่ามีหรอกนะแต่ว่าผมก็อยากผมแค่บอกเฉยๆ เชื่อว่ามีเชื่อว่ามีนะครับ โอเคนะครับแม่เดี๋ยวไม่ได้ไปไง ได้เลยครับได้เลย วันปริญญานี่ขอแบบหนักๆนะครับ ไม่เอาไม่เอาเรียน <laughs> มีขอด้วยเหรอพูดเล่นพูดเล่นไม่เอานะ <coughs> ไม่ มาแสดงความยินดีก็พอนะครับเนาะ ไม่ขอละไม่ขอนะไม่ขอ สนับสนุนแบบใช้คุณเหลือเราจะเจนขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> เนาะผมคิดว่าแม่แม่แม่ไม่คิดได้นะครับผมคิดว่าแม่แม่คิดได้อะไรควรไม่ควรนะครับนะผมซึ่งผมไม่ต้องพูดเยอะพูดเยอะก็เหมือนผมสอนนะฮะมันก็ไม่ใช่นะครับเนาะ นะครับ แต่ก็มีน้อยคนนะที่แบบที่แบบอย่างนี้นะครับ <coughs> บางทีบางเมื่อก่อนเนี่ยบางคนนี่แบบโอ้โหรูปโปรไฟล์แบบผมหน้าผมชัดเจนมากอะแต่เขาไม่ดูแล้วแบบปวดหัวมากเลยนะ ไปดูคอมเมนต์นี่โอ้โห เออ คนนี้ปวดหัวมากเลยอะนะครับ <coughs> เอามานี้ <coughs> ใครจะว่าผมอะไรก็ช่างแม่ ใครจะว่าอะไรผมเข้าใจแหละว่าความเป็นแม่ลูกอ่ะคือแม่มันต้องปกป้องลูกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่สรรหาจนเกินไปอันนั้นที่ผมจะได้ผมทนดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นเรื่องที่แบบนะครับแต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมทนไม่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเอง <laughs> นะครับเนาะเดี๋ยวผมดูนั่นเองนะครับ <coughs> นะครับใครจะว่าแล้วก็ช่างนะครับช่างเขานะครับผมไม่ได้ใส่ใจผมไม่ได้ ผมไม่ได้เอามาใส่สมองแล้วพวกนั้นนะครับผมไม่ได้เอามาใส่ความคิดอยู่แล้วนะครับคือผมสนใจเฉพาะคนที่รักผมอยู่แล้ว นะครับใครที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรผมก็ก็แล้วแต่เขา นะครับ นะแต่ว่าพูดคุยได้นะครับตอบโต้ได้แต่ตอบโต้ในทางที่มันดูน่ารักอ่ะคือพูดให้เขาคิดได้อ่ะพูดให้เขาคิดว่า คือความเป็นผู้ใหญ่เขาคือเขาคิดได้แค่นี้ใช่ไหมคือแบบตอบโต้ให้ให้เขาแบบไม่ต้องด่าเขาอะแต่พูดให้เขาให้เขาอ่านแล้วแบบเขามีความรู้จิตสำนึกที่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะผมอยากให้ผมอยากให้ตอบโต้แบบนั้นมากกว่านะครับคือตอบโต้การตอบโต้ไปตอบโต้มาแบบรุนแรงเงี้ยมันไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับผมว่าไม่ได้ผลอะไร นะครับมันไม่ได้ผลอะไรเลย เนาะมันไม่ได้ไม่ดีกับไม่ดีอะนะครับ ฝนตกครับ ฝนตกนี่ได้ยินเสียงผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยลมแรงแล้วฝนตกเนี่ย เนาะโอเคนะวันนี้ ขอบคุณนะของแม่ทุกคนเลยที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับสินค้านะครับทุกอย่างเลยนะเดี๋ยว นะโอเคถูกต้องไม่ชอบคือผ่าน จำไว้นะไม่ชอบคือผ่าน นะครับ ไม่งั้นผมเองไม่ชอบผมก็ผ่าน <laughs> ใช่ไหม <laughs> แต่ไม่ชอบใครก็ผ่านนะครับเนาะ ครับ นะครับซึ่งเห็นหลายๆหลายๆ เอฟ ซี แบบไม่ใช่หรอกแบบ มันเป็นแบบเห็นเห็นเห็นหลายๆหลายๆ หลายๆครั้งเนี่ยมัน ไม่ใช่บางทีกับไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี เรานะ เออแบบก็ ก็รู้สึกแบบเออ ก็ปวดหัวแทนเขาเหมือนกันนะบางทีเราเราเห็นปัญหาของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ย ซึ่งผมก็เจอมาปัญหานั้นเนี่ยแต่ว่า มันผ่านมาแล้วไง ที่นี่ฝนตกนะแม่ดูดิ เอากลับกล้องเลยวะเนี่ย นะครับ ถ้าฝนตกนี่ลมแรงมากที่เนี่ย โอเคนะครับ ได้ครับไม่ตอบโต้เนาะเนาะนะครับให้กำลังใจเขาไปนะให้กำลังใจ ให้กำลังใจเขาได้นะครับใครก็ได้ที่ไม่ชอบแบบให้กำลังใจเขาได้หมดเลย นะครับให้กำลังใจได้ นะครับ เนาะ นะครับ ถ้า พูดกับง่ายๆเนาะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวนะครับ เก็บของกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะแม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ